ชิมทั่วราชอาณาจักรในวันนี้นะคะ เรามาชิมกันที่ร้าน SUKU SUKU ค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกทานในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เชฟทำอาหารค่ะ เราสามารถเลือกน้ำซุปได้ สอง ช่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไข่หวานนะคะ ถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ สาหร่าย แล้วก็กิมจิค่ะ อันนี้เราเริ่มกันด้วยไข่หวานก่อนค่ะ นี่จะเป็นปูอัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสำหรับทำชาบูค่ะ เขามีให้เราทานสองแบบนะคะ ก็คือชาบูแล้วก็ซูชิค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นค่ะ อันนี้จะเป็นซูชิที่เราสั่งมาในวันนี้ค่ะ เราก็เริ่มนะคะ เริ่ม อันนี้จะเป็นลายหมูค่ะ อันนี้จะเป็นการจุ่มเนื้อแบบยั่วๆนะคะ นี่จะเป็นสเต็กคุโรบุตะนะคะ อันนี้ก็อร่อยเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายหมูนะคะ ลายเนื้อก็ตามมาเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นของทานเล่นนะคะ ของทอดนะคะ ไส้กรอก สลัดต่างๆค่ะ อันนี้จะเป็นของหวานค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม